โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง EarthZah ST นะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Bleach Brave Souls นะครับ คลิปนี้เนาะเรามาลง Limit Breaker Quest กันเนาะก็เป็นรอบของวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบ นะครับ ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือน สิบ นะครับ ก็ตัวละครผมเซตไว้แล้วล่ะนะครับ ก็จะมีสามสล็อตเนาะดูสล็อตแรกกัน สล็อตแรกนะครับ ความเสียหายสำหรับ ตัวละครธาตุจิตเนี่ยก็จะ คูณสองเท่านะครับผมอืมก็จะเป็นเบียคุยะนะครับ แล้วก็จะเพิ่มความเสียหายถ้าเกิด ตัวละครนั้นนะครับ เป็นตัวละครตีท่าสีน้ำเงินหรือว่าตีระยะไกลนะ แล้วก็เพิ่มคุณสมบัติผู้สังหารสี่เท่าด้วย ถ้าเกิด killer ตรงเนาะก็คือ killer มนุษย์นั่นเองนะครับ อ่าช่องแรกเดี๋ยวเราลองมาดูนะว่ามีตัวอื่นเปล่า อันแรกเราต้องใช้เป็นสีม่วงนะแล้วก็สังหารยมทูตนะเอ้ยสังหารมนุษย์นะครับ แล้วก็ถ้าโจมตีจะเป็นสีน้ำเงิน อันนี้คือแบบครบนะ อืม แบบครบเลยนะครับ แบบโบนัสเราแบบครบเลยนะครับ ก็จะเป็นเบียคูยะนะ แต่ถ้าเกิด ไม่สีน้ำเงินนะมีใครบ้าง ก็มีตัวประมาณนี้ อาจจะใช้ตัวอื่นได้นะ เออ นะครับ ก็อาจจะไปใช้ สีม่วงมีใคร damage top top อ่ะ ก็ ใครอ่ะ มีคิวเก้เนาะคิวเก้เล่นได้ แล้วก็เบียคุยะนะ เบียคุยะร่างนี้นะ วันนี้ก็ damage ดีนะ ถึงแม้ว่า จะไม่ได้ killer เนาะ killer ไม่ตรงเนาะ แล้วก็มีเจ้าโกะม่วงตัวนี้นะครับ อืม ก็เล่นได้นะ แต่อาจจะใช้เวลาเยอะหน่อย ส่วนช่องที่สองนะครับ จะเป็นถ้าเกิดความเสียหาย ค่าทักษะสองเท่านะครับ ก็คือสีเขียวนั่นแหละนะ ก็ผมใช้เป็นแบมบี้นะครับ ชุดว่ายน้ำนั่นเองเนาะ ถ้าเกิดใครยังไม่มีไปเปิดได้นะครับ ตอนนี้มีตู้ให้เราเปิด กันอยู่นั่นเองเนาะ แล้วก็เพิ่มความอ่าความเสียหายถ้าโจมตีสีแดง หรือว่าตัวตีระยะใกล้เนี่ยสองเท่านะครับ แล้วก็เพิ่มคุณสมบัติผู้สังหารห้าเท่านะ ก็ ตัวสองเนี่ยเป็นอรันคานะครับ ก็เข้ามาดูนะครับ อย่างแรกเลยก็คือต้องสีเขียวนะครับ สังหารอรันคานะครับ เราเอาแบบครบครันนะ แล้วก็ตัวละครที่ตีสีแดงนะครับ จะมีใครบ้างนะครับผม ก็ มีแบมบี้นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ ที่ตรงทุกอย่าง แล้วก็มีรวมถึง กิมจอนะครับ กิมจอร่างนี้เนาะ อืม ถ้ามีกิมจอก็ใช้ได้นะครับ ลองเลือกดูนะ ลองดูว่าเรามีตัวละครอะไรบ้างนะครับ ที่ใช้ทดแทนได้เนาะ ถ้าเกิดจะเอาแบบครบๆนะ ไม่นั้นก็ต้องเอาตัวที่ top damage อะนะครับ อย่างแกรมมี่ก็ได้สีเขียวเนาะ มีแกรมมี่ใช่ไหมสีเขียวที่ top damage อยู่นะครับ ส่วนสล็อตที่สามนี้ก็กดไม่ได้เยอะนะครับ แค่ความเสียหายท่าปัญญาสองเท่านะครับ แล้วก็ ไม่มีอะไร แค่ขอให้เป็นท่าปัญญานะครับ จะได้สองเท่า ก็ถ้าเกิดจะเอาให้ครบก็จะเป็น สีเหลือง เออ สีส้มเนี่ย สีส้มนะครับ แล้วก็ สังหาร ยมทูตนะครับ มีใครบ้าง ก็ผมมีประมาณนี้นะครับ ผมก็มีเจ้าตัวไว้ ผมก็เลยเอาไอ้ไว้มาเล่นนี่เนาะ ก็เป็นตัวที่ damage จัดจ้านอยู่แล้วเนาะ ถ้าเกิดใครมีตัวอื่นก็สามารถเล่นแทนได้นะครับ เอาแบบ ลิงก์เยอะๆนะ เบิกเนตรเยอะๆนะครับ เล่นได้เหมือนกันนะครับ แต่อาจจะใช้เวลาเนาะ อืม มานะครับ เราไปลุยกันนะครับ ยี่สิบสอง stage <laughs> ผ่านหรือเปล่า
遅いのはどちらどけ。甘いな。どけ。よく見どけ。甘いな。どけ。よく見る。どけ。甘いな。どけ。どけ。甘いな。どけ。よく見。
どけ。甘い。どけ。どけ。甘いな。よく見る。終わりだ。どけ。い。どけ。甘いな。どけ。よく見る。どけ。甘いな。どけ。よく見る。甘いな。どけ。
โอเคครับ ก็ผ่านแล้วนะ ยี่สิบสองชั้นนะเกือบนะต้องบอกเลยเวลาเกือบไม่ทันนะครับ <laughs> ก็จะมีก็จะมีหลายๆจุดที่ยังเล่นผิดพลาดอยู่แล้วบางทีเคลียร์มอนไม่หมดด้วยบางทีเขาเรียกไงจังหวะแต่ว่ามุมมันไม่ดีด้วยนะครับ ก็เลยทำให้ damage ส่วนนั้นมันหายด้วยนะครับผมก็ลองไปเล่นกันดูนะ ก็ได้ของนะครับผมอืมได้แต้มได้เพชรอะไรเงี้ยปึ๊บรับมาก่อนนะครับผมก็ได้พอดี quest แหละนะครับผมก็ถ้าจะไปไปแบบยี่สิบห้าชั้นก็ยังไม่น่าไหวนะ เพราะว่าดูจากทรงแล้วนะครับอืมประมาณนี้นะครับ ก็มีตัวละครอ่าเบียคุยะเนาะสองทับห้านะครับ แล้วก็แบมบี้สองทับห้ารวมถึงไวจิโกะด้วยนะครับสองทับห้านะครับ ก็มีหลายๆตัวที่เล่นแทนได้นะ ก็ลองไปหาดูนะครับ ลองกองลองดูอะไรพวกเนี้ยนะครับ อาจจะอาจจะไม่ต้องช่องสุดท้ายเนี่ย ไม่ต้องสังหารตรงก็ได้นะ ก็มีให้เลือกเยอะกว่านี้นะครับอืมก็อาจจะเล่นได้อาจจะจะใช้เวลาที่นานขึ้นหรือว่าถ้าเกิดใครมีห้าทับห้าก็จะเล่นสบายขึ้นหรือว่าตัวละครใหม่ๆที่ อ บี ดีๆอ่ะอาจจะเล่นง่ายกว่าตัวไว้อีกนะครับผมอืมประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อ่ะถือว่าผ่าน challenge แล้วนะครับสำหรับอะไรนะ <laughs> อันนี้เรามาตีเลยนะเออ Limit Break Quest นะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เพื่อนๆใช้ทีมไหนก็สามารถแนะนำกันได้นะครับผม ไปแล้วครับ